บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนเช่นเคยนะคะโดยมีดิฉันค่ะทัศวรรณปัญญารักษานะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะแล้วก็เช่นเคยนะคะเราจะได้รับเชิญค่ะจากนักจิตวิทยานะคะจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดีคุณทัศวรรณด้วยครับ
ค่ะเรื่องที่เราที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะก็สังเกตได้ว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนอนไม่หลับ
ใช่ครับ คุณผู้ฟังพอได้ยินอย่างนี้อาจจะจากที่นอนไม่หลับอาจจะยิ่งนอนไม่หลับมากขึ้น คือตื่นมาฟังครับว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้เราได้สามารถพิชิตเรื่องอาการนอนไม่หลับที่เรากำลังกำลังเป็นอยู่อะครับ
ค่ะส่วนตัวดิฉันเองหัวถึงหมอนปุ๊บหลับเลยทันทีอาจจะยังไม่เคยประสบปัญหาแบบนี้นะคะแต่ว่า
อ๋อ ครับ อาจอาจจะมีบ้างแต่ถือว่ารู้สึกว่ามันไม่ไม่รบกวนเกินไปอย่างนี้ถือว่ายิ่งกว่าโชคดีสองชั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแบบหัวถึงหมอนแล้วหลับได้เลยเนี่ย
ค่ะแต่ก็จะมีคุณผู้ฟังอีกหลายๆท่านนะคะที่เป็นโรคนี้กันบ่อยเรามาพูดคุยกันถึงโรคนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าอย่างตอนนี้เราจะไม่เรียกว่าเป็นเป็นโรคแล้วกันนะครับ เอารวมๆว่าเป็นภาวะที่เป็นแบบอาจจะมีเรื่องของปัญหาการนอนหลับแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้จากบทความนะครับที่คุยที่อ่านจากของคุณหมอสุรพงษ์อำพันวงศ์นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ได้แลกเปลี่ยนถึงเรื่องของประสบการณ์ที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการที่จะรักษาหรือภาวะพิชิตการนอนไม่หลับของคุณผู้ฟังได้ด้วยครับ
ค่ะเริ่มต้นการนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ส่วนใหญ่แล้วการนอนไม่หลับเนี่ยคนเรามักจะเข้าใจว่าแบบเข้านอนตั้ง สองสาม ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่หลับเสียที หรือบางคนก็อาจจะคิดว่านอนไม่หลับคือนอนไปได้สักพักนึงแล้วตื่นกลางดึกแล้วหลับต่อไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆสิ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ใช่ แต่ว่าภาวะการนอนไม่หลับเนี่ยนะครับหมายถึงมันมีอยู่ตั้งสี่แบบ คือการนอนไม่หลับสนิทตามที่ตัวเองต้องการนะครับ โดยปกติเราจะนอนประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็อย่างแรกเนี่ยที่มักจะเป็นก็คือเรื่องของการนอนไม่หลับช่วงต้นก็คือหลับยากหรือบางทีไปถึงที่นอนแล้วต้องใช้เวลานานมากกว่า สามสิบ นาทีขึ้นไปถึงจะเข้าสู่ภาวะหลับสนิทได้ อย่างที่สองนี่คือการนอนไม่หลับแบบช่วงกลางๆเลยหมายถึงว่านอนหลับสนิทไปแล้วสักครู่หนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตื่นมาเป็นช่วงๆกลางดึกอาจจะเข้าห้องน้ำหรือบางทีก็สะดุ้งตื่นหรือบางทีก็ตื่นขึ้นมาเองแล้วก็อาจจะหลับๆตื่นๆเงี้ยนะครับอย่างที่สามก็คือการนอนไม่หลับช่วงปลายเลยคำคำนี้หมายถึงว่าหลับไปอย่างดีนะครับแล้วก็มีการตื่นเร็วกว่าปกติอย่างน้อยสองชั่วโมง
ค่ะ
เช่นปกติคุณผู้ฟังตื่นสักหกโมงก็กลายเป็นว่าเราตื่นตั้งแต่ตอนตีสามครึ่งถึงตีสี่แล้วหลังจากนั้นก็หลับต่อไม่ได้จนรู้สึกว่าตัวเองแบบ เกิดอาการรู้สึกหงุดหงิดหรือรู้สึกแบบ อารมณ์แบบรู้สึกว่านอนไม่หลับแล้วมันไม่เต็มอิ่มนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่คือการนอนไม่หลับแบบผสมก็คือทั้งสามอย่างเลย บางทีก็เป็นนอนตื่นเร็วกว่าปกติ หรือบางทีก็หลับกว่าจะถึงที่ถึงบนหัวนอนได้ก็ไม่หลับสักที อันนี้เรียกว่าเป็นแบบผสมครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการ ดูอ่าเราต้องหาสาเหตุก่อนหรือเปล่าคะว่าสาเหตุที่
ใช่ครับ ว่าเกิดจากอะไรบ้าง
ทำ ค่ะ
จริงๆแล้วนี่มันมีหลายหลายๆสาเหตุเลยนะครับ บางทีก็อาจจะต้องดูเรื่องของสุขภาพ สุขภาพกายเราด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะเรามีบางคนถ้าเกิดกรณีที่เขาแบบต้องรักษาโรคต่างๆ อาจจะมีเรื่องหัวใจโรคความดันนะครับ หรือว่าหอบหืด บางทีการ ภาวะที่แบบนอนไม่หลับก็อาจจะเกิดขึ้นกับการใช้ยารักษาโรคต่างๆแบบนี้ หรือว่าบางคนก็ดื่มนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องภาวะการดื่มสุราแล้วก็การสูบบุหรี่ ส่วนใหญ่บางคนจะเข้าใจว่าดื่มเยอะนะครับ ดื่มสุรามากแล้วก็อาจจะ ทำให้หลับสบาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยการหลับตรงนั้นอาจจะทำให้คุณผู้ฟัง
ค่ะ
หลับไม่สนิท ตื่นมาก็ไม่สดชื่น จนบางคนเข้าใจว่านี่คืออาการแฮงก์จาก หรือแบบว่าถอนจากที่เรา รับประทานหรือว่าดื่มเหล้าไปปริมาณมาก แต่จริงๆเนี่ยความเข้าใจนะครับว่าดื่มเหล้าแล้วหลับสบายจริงๆ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นี่ก็ต้องย้อนกลับมาถามว่าเฮ้ยเวลาคุณผู้ฟังนอนไม่หลับเนี่ยบางทีเป็นเพราะความกังวลหรือความเครียดจากภาวะการทำงานหรือ ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่ามากกว่าประมาณตั้ง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีอะไรที่น่าน่าสนใจบางอย่างนะครับว่าเอ๊ะคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่เนี่ย มักจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเตรียมตัวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกกันเลยนะครับว่ายิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการนอนไม่หลับก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าหลับสบายดีไม่รบกวนเกินไปก็อาจจะไม่ใช่ภาวะนอนนอนไม่หลับก็ได้ นะครับ
ค่ะ
ครับผมที่สำคัญมีอันนึงอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังต้องคอยสำรวจตัวเองด้วยนั่นคือภาวะเกิดความผิดปกติทางร่างกายหรือระบบประสาทเช่นการหยุดหายใจครับระหว่างนอนหลับ หรือบางทีก็นอนหลับแบบฉับพลันทันทีที่เราในภาษาการแพทย์เราเรียกว่านาโคเลปซี่นะครับซึ่งภาวะนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหานอนไม่หลับตามมาได้ซึ่งต้องให้คุณหมอดูแล
ค่ะเอ่ออาการหยุดหายใจนี่คือยังไงคะกรนหรือว่าทำให้ หยุดหายใจเหรอคะ
ระหว่างที่นอนหลับอยู่เนี่ยอาจจะแบบว่าหยุดหายใจไปเลยครับซึ่งปกติคนเราเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่านอนหลับแล้วเราจะต้องไม่หายใจแต่จริงๆคนเราเวลานอนหลับมันก็เหมือนสมองเราได้มีการจัดระบบข้อมูลใหม่หรือว่าได้นอนหลับพักผ่อนจริงๆสมองก็ยังทำงานอยู่แต่เปลี่ยนไปอีกรูปแบบนึงและร่างกายของเราก็ได้ก็ได้พักนะครับและการหายใจก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดการหยุดหายใจเมื่อไหร่มันก็มีผลต่อสุขภาพนะครับเรื่องร่างกายและจิตใจด้วยซึ่งถ้าเผื่อว่าคุณผู้ฟัง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เริ่มสงสัยว่าตัวเองนอนไม่หลับแล้วมีแบบนี้ก็อาจจะ พบคุณหมอได้แล้วรู้สึกว่าเออมันมากกว่าปกติแล้วว่าตัวเองนอนไม่หลับมากๆครับผม
ค่ะ เราพบสาเหตุกันแล้วว่าอาจจะเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็เอ่อเรามีวิธีทำให้เรานอนหลับได้สนิทไหมคะ
อืม ใช่ครับ โดยปกติคุณสคุณทัศวรรณไม่ไม่เคยมีปัญหานี้แต่แต่บางทีเป็นไหมครับว่าช่วงที่เราเรียนหนังสือหรือว่าทำงานบางทีเนี่ยเรากังวลมากๆแล้วนอนไม่หลับนี่มีบ้างไหมครับ
มีค่ะ
คิดว่ามันเกิดจากอะไรบ้างแล้วเราแบบเรามาชวนดูคุยว่าเอ่อบอกคุณผู้ฟังว่าเอ๊ะน่าจะเกิดจากความเครียดนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราต้องบอกว่ามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือสิบคนเนี่ยจะมีอยู่สามคนที่อาจจะมีภาวะเริ่มนอนไม่หลับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นปัญหานะครับบางทีบางคนเป็นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนอนไม่หลับแทบทุกคืนเลยนะครับบางคนนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงขนาดแบบว่าต้องไปหาคุณหมอเลยนะครับแล้วคุณเอ่อที่คุณสวรรค์เป็นนี่เป็นแบบว่าเครียดหรือเปล่าหรือว่ายังไงเท่าที่ประสบการณ์
ค่ะ ค่ะอาจจะมีเอ่อภาวะเครียดบ้าง วิตกกังวลบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แค่ประมาณนี้
อืมแล้วก็ที่สำคัญครับเอ่อที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตอะนะครับอย่างที่โรงพยาบาลที่ดูแลเรื่องสุขภาพจิตแล้วก็จิตเวชเองเราก็จะพบว่าส่วนใหญ่มาที่โรงพยาบาลก็มักจะบอกว่าเราขี้เรียเอ่อเครียดแล้วก็คิดมากอาการเครียดแบบบางทีเครียดเลยนะครับบอกได้เลยว่ามักจะมาพูดคำว่านอนไม่หลับด้วย
ค่ะ
ซึ่งอาการนอนไม่หลับเนี่ยหลายๆคนมาที่โรงพยาบาลหรือแบบไปที่สถานีอนามัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พอจ่ายจะที่จะอยู่ในความดูแลของแพทย์ในการจ่ายได้เนี่ยก็มักจะเข้าใจว่าต้องรับประทานยานอนหลับซึ่งตรงนั้นคงต้องเป็นการดูแลและแนะนำจากจิตแพทย์หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดครับคงไม่ได้หาซื้อรับประทานเองตามร้านขายยา
ค่ะ นอกจากเครียดแล้วเราจะมีเอ่อวิตกกังวลแล้วเราจะมีสาเหตุ
อย่างที่บอกอะครับว่าเรื่องย้อนกลับไปนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่หมุนคลื่นมาก็คือถ้ายารักษาโรคบางตัวก็มีผลนะครับแล้วเรื่องปัญหาการดื่มและสูบบุหรี่ด้วยอันนี้ด้วยความที่เป็นห่วงคุณผู้ฟังนะครับเรื่องการดื่มแล้วก็สูบบุหรี่นี่เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงครับถ้าคุณผู้ฟังบางคนนะครับบางท่านนะครับอาจจะมีแบบภาวะที่ตอนนี้เริ่มใช้สารเสพติดบางคนอาจจะแบบว่าใช้กระท่อมหรือกัญชาซึ่งซึ่งคุ้นเคยมาหรือเหล้าแห้งก็แล้วแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ายาเสพติดนี่มันให้โทษมากกว่าให้คุณเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อสุขภาพจิตได้แล้วก็เรื่องของการนอนไม่หลับตามมา
ค่ะ
ที่สำคัญบางคนเป็นถึงภาวะหาสาเหตุไม่เจอเนี่ยก็คงจะต้องมาอยู่ในการดูแลแล้วล่ะครับ
ค่ะเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย บางคนคิดว่าเอ่อถ้าออกกำลังกายหนักๆแล้วเนี่ยจะทำให้เอ่ออ่อนเพลียแล้วก็หลับได้ง่ายเรื่องนี้จริงไหมคะ
อืม จริงๆเขาบอกว่าเวลาเอ่อภาวะที่น่าสนใจว่ามันคือวิธีการพิชิตนอนไม่หลับด้วยนะครับก็ถ้าคนเราไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยนะครับมันก็เหมือนร่างกายได้ ไม่เคยได้ตื่นตัวนะครับหรือว่าไม่ได้กระตุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าออกกำลังกายอย่างพอเหมาะนะครับอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ก็จะช่วยได้หลับดีขึ้นแต่ก็ควรงดการออกกำลังกายแบบก่อนนอนสักสี่ชั่วโมงนะครับเช่นปกติเรานอนประมาณสักสามทุ่มแสดงว่าสักห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นอันนี้ควรไม่ควรออกกำลังกายละเนื่องจากว่าจะกระตุ้นตรงกันข้ามเลยทำให้ร่างกายมันตื่นตัวมากจนนอนหลับไม่สนิท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นว่าต้องห่างอย่างน้อยสักสี่ชั่วโมงนะครับเป็นต้นไปก็อาจจะมาสักห้าชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ก็เลิกงานแล้วก็ไปออกกำลังกายสัก
ใช่ครับออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์วิ่งง่ายๆนะครับวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าคุณผู้ฟังที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้เอ่อเป็นเรื่องโชคดีด้วยแล้วที่สถานีอนามัย
ค่ะ
นะครับหรือสถานดูแลสุขภาพนี่มีลานพิชิตเรื่องเกี่ยวกับอ้วนด้วยแล้วก็มีลานแบบที่ออกใช้ไม้ กระบองใช่ไหมครับหรือบางทีก็อาจจะมีออกกำลังกายเต้นแอโรบิกสิ่งเหล่านี้เนี่ย สามารถช่วยทำให้การออกกำลังกายก็มีประโยชน์และทำให้หลับสบายด้วยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมาคุยกันต่อเกี่ยวกับ เอ่อ วิธีที่จะทำให้เราหลับง่ายขึ้น
อ่ะครับผม
ค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็เราอยู่กับคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะวันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของอ่าการพิชิตการนอนไม่หลับดีกว่านะแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยเราพูดคุยกันไปเยอะละเกี่ยวกับว่าอ่าการนอนไม่หลับหมายถึงอะไรนะคะแล้วก็อ่ามีประเภทของมันว่าคือมีช่วงต้นใช่ไหมคะช่วง กลางแล้วก็ช่วงปลายเดี๋ยวคุณประสงค์ศักดิ์ทวนอีกสักครั้งเลยกันค่ะ
ครับถ้าสำหรับสำหรับนอนไม่หลับช่วงต้นเนี่ยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่หมุนคลื่นมาเนาะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าก็คือช่วงต้นหมายถึงไปถึงหัวนอนแล้วครับไปถึงที่เตียงนอนแล้วเนี่ยกลับไปว่ามากกว่าสามสิบนาทีเองก็คือยังไม่หลับ
ค่ะ
สำหรับช่วงกลางก็คือหลับสนิทไปละแล้วก็ต้องมีการตื่นกลางดึกเป็นช่วงๆอันนี้ง่ายๆนะครับสำหรับช่วงปลายเอาง่ายๆครับก็คือหลับไปยาวเลยปกตินอนแปดชั่วโมงจะมีการตื่นก่อนล่วงหน้าสองชั่วโมง ก็จะเหลือตัวเองนอนได้แค่หกชั่วโมงเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นก็ไม่สามารถหลับต่อได้อันนี้คือช่วงปลายแต่ก็มีอันนึงคือแบบผสมมันก็คงผสมทั้งสามแบบนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็แรกๆก็อาจจะคิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเราคง เหนื่อยเกินไปหรือเปล่าหรือบางทีก็อาจจะช่วงนี้ทำงานและเครียดเกินไปแต่จริงๆวันนี้เราก็คงจะบอกว่าเรื่องการนอนไม่หลับเราจะมาช่วยหรือดูแลกันนะครับเพราะว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวคุณผู้ฟังมากๆเลย
ค่ะแล้วก็เราพูดถึงว่าเอ่อจะมีวิธีการรักษายังไงแล้วก็สาเหตุ
อืมครับ
ที่พูดกันไปเนาะแต่ว่า จุดประสงค์หลักก็คืออยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยมีสุขลักษณะการนอนที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็อยากให้คุณผู้ฟังลองดูว่าเอ๊ะบางทีคุณผู้ฟังอาจจะลืมเรื่องปัญหานอนไม่หลับไปบ้างในบางคน
ค่ะ
เช่นบางทีเราอาจจะแบบง่ายๆครับเราเจอเพื่อนของเราหรือตัวเราเองรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมหงุดหงิดง่าย ช่วงนี้เรารู้สึกว่ามีใครมากระตุ้นอะไรแล้วก็รู้สึกแบบตอบสนองโมโหง่ายทันทีนะครับหรือบางทีก็กินข้าวก็ไม่อร่อยเคลื่อนไหวช้าลงนะครับพูดหรือตอบอะไรก็ดูแบบช้าแล้วก็กล้ามเนื้อตามร่างกายก็ยิ่งปวดเมื่อยจริงๆลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่พักผ่อนไม่เต็มที่มันก็เลยมีผลต่อสุขภาพจิตด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเราเครียดเรากังวลจิตมันเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้วก็นอนไม่หลับตามมาไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตามนะครับมันก็มีผลต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายเราทั้งนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็พูดมาถึง เอ่อ เรามารู้ถึงวิธีการดีกว่า คุณประสงค์ศักดิ์แนะนำดีกว่าว่าเราจะมีสุขลักษณะของการนอนที่ดียังไงบ้าง
ครับเขาบอกว่าสุขสุข เอ่อสุขลักษณะของการนอนเนี่ยนะครับก็คือเราสามารถมีคุณภาพของการนอนที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งอยู่ใกล้ตัวเลยอย่างแรกถ้าที่บอกเรื่องต้นนะครับก็คือการงดรับประทานอาหารพวก เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าบุหรี่แล้วก็คาเฟอีน
ค่ะ
นะครับแล้วก็แม้กระทั่งการดื่มชาด้วยนะครับทางที่ดีเราควรจะแบบว่าต้องก่อนเวลานอนอย่างน้อยตั้ง สี่ถึงหก ชั่วโมงเอาเป็นว่าสมมุตินอนสี่ทุ่ม ช่วงเย็นเราคงไม่รับไม่ดื่มพวกกาแฟหรือชาหรือน้ำอัดลมนะครับรวมกระทั่งถึงช็อกโกแลตด้วยสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบดื่มหรือว่ารับประทานโกโก้หรือช็อกโกแลตเหล่านี้นะครับรวมถึงน้ำอัดลมเนี่ยถ้าเราดื่มบ่อยๆหรือสูบบุหรี่หรือว่าดื่มเหล้านะครับ มันย่อมมีผลต่อการนอนไม่หลับแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องต้องงดก่อนที่จะถึงเวลาหลับของเราปกติอย่างน้อย
ค่ะ
สี่ถึงหก ชั่วโมงครับนี่คือข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
สำหรับข้อที่สองนะครับเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยว่าถ้าคนเรา เมื่อแบบว่าเราแบบไม่ดื่ม สิ่งมึนเมานะครับแล้วก็บุหรี่ละ เราคงต้องมาปรับลักษณะนิสัยของการนอนของเราครับ
ค่ะ
เช่นพยายามเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนเนี่ยเวลาเดิมทุกวัน โดยไม่เว้นวันหยุดเลยไม่มีวันหยุดราชการนะครับแสดงว่าปกติเราเข้านอนตอนสามทุ่มเนี่ยแล้วก็ตื่นตอนช่วงสักตีห้าหรือหกโมงเช้าซึ่งเขาบอกว่าเป็นเวลาที่ถ้าตื่นเช้าเนี่ยมันก็เหมือนได้รับพลังงาน พลังงานชีวิตที่ดีจากธรรมชาติและตัวเองด้วยเพื่อปรับสมดุลเนี่ยนะครับเราก็นอนไปไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้า ชั่วโมงละ ก็แสดงว่าเราต้องทำอย่างนี้ทุกวันนอนสามทุ่มหรือสามทุ่มครึ่งแล้วก็ตื่นตีห้าครึ่งถึงหกโมง นะครับคุณผู้ฟังก็จะมีสุขภาพเป็นสุขภาพจิตที่ดีจาก สุขลักษณะของการนอนหลับที่ดีด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเข้านอนแล้วยังไม่สามารถหลับได้ล่ะคะ
อืมตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับหรือว่าจากผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลเองหรือว่าผู้ที่โทรศัพท์มาปรึกษา สายด่วนสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสามที่โทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยบางครั้งก็มีนะครับที่โทรมาตอนช่วงตีหนึ่งตีสอง
ค่ะ
แล้วเราก็ถามเขาว่าเขานอนไม่หลับเพราะอะไรเนี่ย สาเหตุบางทีเขาบอกว่าเขาคิดมากเครียดเรื่องงานเรื่องลูกเรื่องภรรยานะครับบางทีก็กังวลเรื่องสอบเราก็เลยบอกเขาว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้ถ้าเขาอ่านหนังสือไปหรือทำงานไปก็คงจะ ได้ไม่เต็มที่ถึงแม้ว่าเขายังสามารถทำได้อยู่ก็ตามเนี่ยแต่แน่นอนครับในคนเรามันมีเขาเรียกว่าเป็นนาฬิกาชีวิต พอเราแบบว่าวันนี้ไม่หลับเนี่ยมันก็จะมีการทบยอดไปวันพรุ่งนี้ทำให้เราเพลียเราสุขภาพจิตเรื่องการนอนนอนหลับของเราไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือถ้านอนไปยี่สิบนาทีละยังไม่หลับลองสังเกตดูนะครับให้หาอะไรทำเช่นอาจจะไปหาห้องที่สงบคือไม่อยู่บนเตียงนอนเราจะไม่ดิ้นไปดิ้นมาบนเตียงนอนของตัวเองก็คือปรับไปอาจจะไปห้องพระหรืออาจจะไปอ่านหนังสือที่แบบว่าดูแล้วเราทำให้เราจิตใจสงบนะครับแต่ที่สำคัญคือเวลาเราปรับเนี่ยเขาบอกว่า นอกจากไปเปลี่ยนที่ละเราต้องดูเรื่องตัวเองด้วยเช่นเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ย มันเหมาะกับการหลับหรือเปล่า เช่นทำให้เกิดความร้อนเหงื่อออกมากขึ้น เสื้อผ้าหนาๆเนี่ย ซึ่งจริงๆโดยส่วนใหญ่คุณผู้ฟังก็คงมีแบบใส่เสื้อผ้าที่แบบสวมใส่สบายนะครับ แล้วก็แบบปิดผ้าม่านหรือหน้าต่างนะครับ แล้วก็ปิดไฟให้มันดูสลัวนิดนึง เขาเรียกว่าเหมือนการเพิ่มบรรยากาศของการนอนหลับ
ค่ะ
ถ้ามีอย่างนี้ก็จะทำให้เขาหลับดีขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเวลานอนหลับแล้วอ่านหนังสือไปสักพัก ถ้ากลับไปนอนต้องบอกกับตัวเองแล้วว่าเราจะปิดไฟนอนหลับให้ห้องมันมืดหรือแสงสว่างน้อยที่สุด แล้วก็เปิดเฉพาะโคมไฟอ่านหนังสือได้ถ้าอยากอ่านบนเตียงนอนนี่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าน่าสนใจอีกอันหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ครับ
ว่า เอ่อ ออกกำลังกายเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่ดีเนาะ แต่ว่าควรออก
ใช่ครับมีข้อมี มีข้อควรห้าม
ค่ะ
ก็คือเวลาก่อนนอนเนี่ยไม่ควรออกกำลังกาย สี่ ชั่วโมงครับ เช่นนอน สี่ทุ่ม เราจะไม่ควรออกกำลังกายสุด เวลาสุดท้ายตอน หกโมงเย็น
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงแบบถ้าดีที่สุดก็ประมาณสัก สี่โมง ห้าโมงเย็นนะครับ อันนี้เป็นเวลาที่ดี แล้วก็เข้านอนสัก สามสี่ ทุ่ม อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เองเนี่ยมีอันนึงที่น่าสนใจมากเลยครับ ก็คือเรามักจะมีการนอนกลางวัน
ค่ะ
เขาบอกว่าการงีบในเวลากลางวันสัก สิบถึงสิบห้า นาทีช่วยสมองทำให้สมองเราแล่นแล้วก็แบบสดชื่น แต่ก็ยังไม่ติดเป็นนิสัยเพราะการงีบจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าการงีบที่ดีไม่ควรเกินชั่วโมงหนึ่ง แต่เราบอกว่าประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเงี้ยครับจะช่วยทำให้สมองทำงานดีขึ้น แต่ถ้านอนมากกว่าหนึ่งชั่วโมงอันนี้ไม่เรียกว่างีบแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่านอนกลางวัน
<chuckles> ค่ะ
ถ้าคุณนอนกลางวันมันก็จะไปทำให้กลางคืนคุณอาจจะไม่หลับได้ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องบอกคุณผู้ฟังว่าอ่าถ้าอย่างนั้นเราจะปรับสุขนิสัยของการนอนดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ บางคนชอบดู เอ่อ ทีวี
อืมครับ
ในเวลากลางคืน แล้วก็ดูหนังที่มันตื่นเต้น อย่างเงี้ยค่ะก็มีผลด้วยใช่ไหมคะ?
ครับ ใช่ครับ แต่ก็บางบางคนก็บอกว่าเวลาที่ให้เพื่อนให้ทีวีเป็นเพื่อน เขาบอกว่าถ้าเผื่อว่าอยู่ในคลื่นต่ำๆคลื่นต่ำๆคืออะไรครับ เปิดไปช่องทีวีที่เป็นจอขาวดำที่มันมีเอ่อเป็นคลื่นแบบสีดำๆที่เหมือนกับเราไม่ได้หาสัญญาณเจอ แล้วเราเปิดเสียงอ่อนๆนี่นะครับ มันอาจจะช่วยเหมือนทำให้เรารู้สึกเพิ่มบรรยากาศของการนอนดีขึ้น แต่บางคนเป็นคุณผู้ฟังเราเปิดเพลงดังๆครับ บางทีขอโทษนะครับ บางทีเราอยู่นอนที่บ้านแล้วก็ข้างบ้านอาจจะมีแบบสังสรรค์หรืองานเลี้ยง บางทีก็เสียงดังจากที่เราให้เขาเล่นดนตรีเนี่ย อย่างเงี้ยมันจะรบกวนตัวเอง แต่คงจะไปคุณผู้ฟังคงไปบอกเขาไม่ได้ว่า ขอรบกวนเบาๆหน่อยคงไม่ใช่ แต่คุณผู้ฟังก็ถ้าผมทราบว่าวันนี้เขามีงานเลี้ยงอะไรก็คงต้องรีบนอนหัวค่ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องการดูภาพยนตร์ การดูหนังหรือฟังเพลงที่ถ้าอยู่ในอยู่ในบ้านตัวเอง อะไรที่กระตุ้นเราให้เราตื่นเต้นตกใจตื่นตัว อันนี้คงก็ต้องงดด้วยเช่นกัน
ค่ะ พูดถึงอาหารก็มีส่วนสำคัญด้วยใช่ไหมคะ?
ครับ คุณทัศวรรณเคยเป็นไหมครับว่าบางทีเราแบบลดน้ำหนัก หรือบางทีเรารับประทานอาหารเย็นเร็วกว่าปกติ แต่กลายเป็นว่าช่วงหัวค่ำหรือบางทีดึกๆแล้ว โดยเฉพาะเวลานอนไม่หลับเนี่ยคนเราจะทรมานมากจากภาวะที่หิว
ค่ะ
แล้วพอมันปล่อยให้หิวมากๆนี่นะครับ เขาบอกว่ามันก็ยิ่งทำให้เราแบบนอนไม่หลับมากขึ้น แน่นอนครับ ข้างในมันกำลังต้องการอาหารเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะรับประทาน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าวิธีแก้ไขคือให้รับประทานเป็นแบบสุข สุขนิสัยของการรับประทานที่ดีคืออย่ารับประทานเยอะเกินไปให้พอดีพอดีนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารมื้อใหญ่ก่อนนอน เช่นไปกินหมูกระทะเลยช่วงก่อนนอนมื้อใหญ่ บางทีก็ไปแบบวันนี้รับประทานเต็มที่เลย แน่นอนครับ มันพอหิวจัดนอนไม่หลับ อิ่มมากก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อตื่นนอนตอนเช้าดีกว่า ทำยังไงให้รู้สึกสดชื่น
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่พบเจอนะครับ คืออาจจะขออนุญาตให้ตัวเองบิดขี้เกียจสักเล็กน้อย ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องแบบปรับแล้วก็ทำให้เป็นนิสัย แรกๆอาจจะต้องมีการฝืนใจทำ นั่นหมายความว่าพอช่วงที่เราตื่นนอนแล้วเราจะไม่มีการนอนเล่นหรือกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนที่นอน
ค่ะ
ก็คงจะต้องแบบอาศัยพลังหรือ อ่า ความรู้สึกดีๆกับตัวเองว่าเราจะลุกทันทีนะครับจากเตียงเพื่อให้เกิดนิสัยว่าเราจะตื่นเช้าและไม่มีการนอนต่อบนที่นอนนะครับ นอกจากนี้เมื่อตื่นนอนแล้วเขาบอกว่าธรรมชาติดีที่สุดคือลองปรับในห้องนอนดูนะครับ เขาบอกว่าทำให้เราตื่นมาอย่างสดชื่น แล้วก็นอนหลับได้ดีในวันต่อๆไปเนี่ย คือควรหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ หรือที่ที่มีต้นไม้ที่ที่มีธรรมชาติดีๆเนี่ยนะครับ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้แสงอาทิตย์อาทิตย์นี่มันกระตุ้นเซลล์สมองของเรา แล้วก็ปรับการทำงานของสมองให้มันเกิดสมดุลเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะได้สามารถหลับสบาย
ค่ะ
ที่สำคัญมีเรื่องน่าสนใจต่อจากการกินนะครับ มีไหมครับที่คุณผู้ฟังแบบหิวจัดๆช่วงกลางคืน แล้วประมาณว่าด้วยความจำกัดในพื้นที่ห้อง ก็มีการนำขนมขึ้นไปรับประทานและดูทีวีไปด้วยบนที่นอน
ค่ะ
ถ้าทำแบบนั้นจะยิ่งนอนไม่หลับนะครับ เพราะเราจะเปลี่ยนมื้ออาหารหรือโต๊ะอาหารของตัวเองไปเป็นที่นอน กรณีนี้ก็คงจะต้องเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราน่าจะปรับเองได้นะครับ แต่หากมากกว่านี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังนอนไม่หลับอยู่เป็นระยะเวลานานๆ สงสัยตรงนี้ก็คงต้องใส่อาศัยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะครับ เพื่อดูอย่างใกล้ชิดโดยไม่ไปซื้อยาเองที่ร้านขายยา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณประสงค์ศักดิ์มีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ก็คงต้องบอกนะครับว่าเหตุและปัจจัยที่ดีก็จะส่งผลต่อผลที่ดีด้วย หากคุณผู้ฟังวันนี้จำหลักง่ายๆครับ มีเรื่องของการหลับที่ดีก็คือเราจะปรับเรื่องอาหาร อ๋อ ตัวแรกคืออาหาร ถ้าเราไม่มื้อใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่มื้อน้อยเกินไป คือพอดีพอดีเนี่ย เราใช้หลักสามอได้ ออาหารพอดี เราก็จะหลับสบาย อที่สองคืออารมณ์ พอเรารู้สึกว่าเราสดชื่น เรามีความสุขกับเรื่องรอบข้าง หรือตื่นเช้ามานะครับ เราอนุญาตให้ตัวเองรับกับธรรมชาติ รับกับแสงที่ดี นี่คืออสุขภาพที่ดีในเรื่องของการอารมณ์ บริหารอารมณ์
ค่ะ
อที่สามคืออสุดท้ายคือออกกำลังกายไงครับ ถ้าเราออกกำลังกายอย่างเหมาะสมคือก่อน ก่อนเวลานอนของเรา สี่ ชั่วโมงเนี่ย แล้วเราก็ได้ออกกำลังกายอย่างสดชื่น ร่างกายมันก็กระปรี้กระเปร่าด้วย
ค่ะ
พอหลับก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็แบบสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อาศัยภายใต้ของความรู้สึกว่าเราปรับห้องนอนให้เหมาะสม ไม่เป็นที่ไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างอื่น เช่นเปิดเพลงเสียงดังหรือ หรือว่ามีงานสังสรรค์ในห้อง ซึ่งอันนั้นก็คงจะต้องเลี่ยง แต่สำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่ตามหอพัก อันนี้เราคงต้องมีระเบียบวินัยเชิงบวกกับตัวเอง โดยการรู้ว่า อ่า ถ้าเราจะรับประทานอาหารแล้วหรือดื่มแล้วคงจะต้องหยุด แต่ดื่มที่ว่านี้ต้องขออนุญาตไม่เป็นพวกน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เพราะนั่นจะยิ่งทำให้นอนไม่หลับมากขึ้น
ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับความรู้มากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับว่าจะนอนหลับให้ได้ดีอย่างยังไงนะคะ ขอขอบคุณค่ะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นะคะ นักจิตวิทยาค่ะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรงในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี บางวันก็อารมณ์ดี